ถ้าถามว่าสมมตินะ let's say ว่ามันถูกต้องตามกฎหมาย แน่นอนว่า engagement ในอาชีพเนี้ยส่วนตัวผมอะผมคิดว่ามันไม่ได้เติบโตขึ้น เพราะว่ามันอย่าลืมว่ามันมีเรื่องของตลาดการแข่งขันคนอายุเยอะ คนอายุน้อย เพศทางเลือก แต่ละ segment มันก็จะมี demand ต่างกัน แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่มองว่าอาชีพนี้ เพราะว่าอาชีพเนี้ยมันคืออาชีพ service โดยที่ Product คือตัวเขาเอง ในการที่เขาจะเสิร์ฟ Product ขึ้นมาได้ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของ body อย่างเดียว มันเป็นเรื่องของ emotional ที่ตัวคนน่ะต้องหาวิธีสร้างจุดแข็งสร้างการตลาดสร้างกลยุทธ์ทำให้เกิดการใช้ซ้ำการเกิด
เรื่อง service
customer journey เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าจะเข้าไปเป็นอาชีพนี้จริงๆแต่ด้วยความที่ว่าณตอนนี้ประเทศไทยมันถูกมองในเรื่องนั้นว่าเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายทำให้อะไรนะ value ของอาชีพเนี้ยมันไม่ได้มากแต่แค่ถ้ามันถูกต้องตามกฎหมายเมื่อไหร่อะอาชีพเนี้ยจะมีมูลค่ามากขึ้นราคาก็จะถูกปรับเปลี่ยนมันจะราคาอาจจะไม่เฟ้ออาจจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นแต่มันก็มีความแตกต่างของตลาดและมีเรื่องของว่าถ้าใครมาใช้บริการ มีกฎหมายรับรองว่าถ้าคุณทำอะไรผิดผู้ใช้บริการคนนั้นหรือผู้รับบริการทำผิด ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายที่กำหนดดังต่อไปนี้ไม่ได้มองเรื่องว่าพอถูกต้องปุ๊บคนจะแห่มาทำงาน แต่เราต้องมีกฎหมายรับรองแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของคนอาชีพตรงนี้ด้วยว่ามันจะเป็นไงต้องแฟร์ทั้งฝั่ง user ต้องแฟร์ทั้งฝั่งตัวโปรดิวเซอร์ด้วย
เนี่ยมันก็ควรจะแบบมีการตรวจสุขภาพมีใบอนุญาตแล้วก็ควบคุมเรื่องโรคติดต่อ
ผมเห็นด้วยการที่ทำให้อาชีพนี้มันถูกต้องตามกฎหมายและไม่ควรใช้คำว่าหลักศาสนา มาเป็นเหตุผลในการ ปฏิเสธเรื่องของอาชีพที่จะเกิดขึ้น